อยากเป็นคนที่ขายของดีตลอดกาลทำแบบนี้ค่ะ มีลูกศิษย์ลูกหาคนหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาเปลี่ยนเบอร์มือถือกับครูเปรมี่นะคะ เขาทำกิจการเกี่ยวกับเรื่องของการขยายทำปุ๋ยนะคะทำปุ๋ยอินทรีย์นะคะ แล้วก็มีกิจการอีกหลายๆอย่างนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความสนใจในเนื้องาน เป็นคนที่ชอบเนื้องานที่เขาทำนะคะ ขนาดเป็นผู้หญิงนะคะ กิจการตรงนี้เนี่ยโดยปกติจะเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ ตอนนี้เขาสามารถที่จะขยายกิจการของเขาเนี่ยเจริญรุ่งเรือง สิ่งหนึ่งที่ครูเปรมมี่รู้นะคะ นั่นคือว่าเขาให้พลังโฟกัส รักในสิ่งที่เขาทำนะคะ รักในสิ่งที่เขาทำน้องเขาเนี่ยมีพลังโฟกัสสูงมากนะคะ ทั้งที่เป็นงานหนักเขาจะไม่ย่อท้อเลยนะคะ เขาจะมีไอเดียในการที่จะขยายกิจการ นั่นคือว่า เขาเนี่ยไม่ได้สนใจในเรื่องของคู่แข่งอะไรต่างๆนานา จริงๆก็มีคู่แข่งนะคะ หลังจากที่ได้ coaching กันแล้วเนี่ยครูเปรมมี่รู้ค่ะว่าเขามีจุดหนึ่งที่จะต้องเสริมนะคะ นอกจากการโฟกัสที่เขามีอยู่แล้ว เขารักในงานที่เขาทำเขาโฟกัสงานที่เขาทำ เขาโฟกัสเพียงแค่ว่าเขาจะทำยังไงให้กิจการของเขาเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนะคะ เขาไม่ได้สนใจคู่แข่งตัวเลขของเขาที่เขามีเนี่ย มันเป็นตัวเลขที่ส่งเสริมเกี่ยวกับก่อนหน้านั้นนะคะ เป็นตัวเลขที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำให้ครูเปรมรู้นะคะว่าถ้ายิ่งใช้เบอร์ลักษณะนี้เนี่ยกิจการแทนที่จะเจริญรุ่งเรือง มันก็จะกลายเป็นหนี้แล้วก็เจ๊งมากกว่านะคะครูเปรมมี่ได้ coaching กับเขารู้แล้วว่าเขามีจุดด้อยตรงไหนที่จะต้องเพิ่มเติมให้เขานั่นคือในเรื่องของ คำพูดวาจานะคะครูเปรมมี่ก็ได้จัดเบอร์ให้เขานะคะ แล้วก็เป็นเบอร์นะคะที่เป็นตัวเลขใหญ่นะคะ ตอนนี้นะคะผ่านระยะเวลาไป 3 เดือนนะคะใน 3 เดือนเท่านั้นนะคะเขาสามารถที่จะทำเงินได้มากกว่า 2 ล้านกว่าบาทแล้ว กิจการเจริญรุ่งเรืองนะคะ ดังนั้นนะคะ ใครก็ตามที่อยากจะให้ตัวเองนะคะ มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ไม่ว่าจะขายอะไรก็ตาม ให้มีพลังโฟกัส เพียงแค่ว่าฉันจะทำอย่างไรให้กิจการของฉันเจริญรุ่งเรือง อย่าไปใส่ใจในเรื่องของคู่แข่ง เพราะยิ่งคุณไปใส่ใจเรื่องคู่แข่งคุณก็จะเห็นมากขึ้นที่จะมีการตัดราคาราคาน้อยกว่าเรา สุดท้ายตัวเราก็จะเป็นคนที่จิตใจห่อเหี่ยว แล้วมันจะเห็นคู่แข่งมากขึ้น พลังที่เราจะเดินต่อมันจะน้อย ดังนั้นนะคะ อย่าสนใจเรื่องคู่แข่งนะจ๊ะที่รัก แล้วที่สำคัญนะคะ คุณนะคะอยากจะให้กิจการเจริญรุ่งเรืองคุณทำอาชีพอะไรนะคะ มีจุดด้อยในส่วนไหนที่คุณจะต้องเพิ่มมาปรึกษาครูเปรมมี่ได้ครูเปรมมี่เป็น ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ตัวเลขใช่ไหมคะ เราจะรู้ว่าอะไรที่เราจะสามารถส่งเสริมลูกศิษย์ได้ ส่งเสริมคนอื่นได้นะคะ จากประสบการณ์ของเปรมมี่เนี่ย เราเป็นมนุษย์ส่งความถี่ได้ใช่ไหมคะ ด้วยพลังความคิด ความถี่จากพลังแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นเบอร์มือถือเนี่ย มันก็จะส่งเสริมเรื่องราวเหตุการณ์ที่เราเคยคิดเอาไว้ ไม่ว่าเป็นสิ่งที่ดีหรือว่าเป็นเรื่องที่ดีหรือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ต้องการมันเข้ามาอย่างรวดเร็ว ดังนั้นเนี่ยถ้าอยากจะส่งเสริมชีวิตในด้านดี คิดในสิ่งที่ต้องการ โฟกัสเฉพาะสิ่งที่ต้องการ และก็มาใช้พลังตัวเลขดีๆนะคะ ถ้าสร้างความถี่ที่ใช่ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะที่จะเปลี่ยนเบอร์มือถือนะคะ ให้ประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้า ทักมาที่เพจรหัสชีวิต มาหาครูเปรมมี่นะคะ จะมีทีมงานช่วยดูแล ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ